อีผีเปรต อี ภาพนี้ชัดพอไหมอีผีเปรต อีผีเปรต เมื่อวานนะครับมีคนเข้ามาป่วนในห้องผม สำนักข่าวหลายสำนักเริ่มออกมายืนยันถึงภาพนี้แล้วนะครับว่ามันคือภาพ ตัดต่อ ฟังอีกครั้งนะครับ มันคือภาพ ตัดต่อ ชัดเจนไหมครับ ผมมิสเตอร์โตวิเคราะห์วิจารณ์ที่เป็นกระแสสังคมในตอนนี้จะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ผมเคยพูดถึงภาพนี้ไปหลายครั้งนะครับว่า มันเป็นการเอาหน้า เนี้ย ที่โม กำลังถ่ายกับโมอามีนาในงานวันเกิดใครคนหนึ่งแล้วซึ่งหน้านั้นมันมีความละไม้คล้ายฉากเนี้ย และสรุปแล้วมันก็เอาหน้านั้นฉากนั้นมาประกบกันจริงๆผมเคยทำคลิปนี้ไปแล้วครั้งหนึ่งว่าหน้าของแตงโมภาพนั้นคล้ายตอนที่ เขากำลัง ถ่ายรูปกับโมอามีนาซึ่งตอนเอามาเทียบเคียงกันที่มีคน ที่มีผู้เชี่ยวชาญเขาก็ถอดมาจากหน้านั้นจริงๆนี่สิ่งที่ผมเห็นมันเป็นเรื่องนั้นจริงๆครับมันเอามาจากรูปนั้นสรุปที่ทุกคนสงสัยมาตลอดว่ามันคือภาพตัดต่อ แล้วถ้าเรื่องนี้มันคือภาพตัดต่อ และความจริงมันคืออะไรที่ซ่อนอยู่จากว่าทำไมมันถึงต้องตัดต่อตัดต่อเพราะอะไร เพราะเงื่อนไขของเวลาไงครับ เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงรายละเอียดบนเรือเขาเลยต้องตัดต่อรูปนี้เพื่อให้มันมีความสมจริงว่าโมได้อยู่บนเรือลำนั้น แต่ถ้าเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นและภาพนี้มันคือภาพตัดต่อ สิ่งที่คนบนเรือพูดทั้งหมด นั่นหมายความว่า ก็กุเรื่องขึ้นมาหรือสร้างเรื่องหรือ พูดเรื่องเท็จทั้งหมดนั่นเอง สำนักข่าวหลายๆที่ออกมายืนยันเรื่องนี้นะนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะนั่นหมายความว่าทั้งหมดของคนบนเรือก็ได้ให้การเท็จทั้งหมดเพราะถ้าภาพนี้มันตัดต่อแล้วความจริงมันคืออะไรหลังจากนั้นมือถือในแตงโมหรือมือถือในใครๆก็ไม่มีภาพโมอีกเลยทุกอย่างมันสอดรับกันไปหมด ผมว่า ตอนนี้ คนบนเรือ ต้องเตรียมคำอธิบายแล้วครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นและมันหมายความว่าอย่างไร สิ่งต่างๆผมว่า เรื่องราวความเป็นจริงมันเดินใกล้เข้ามาทุกวันละ ขึ้นอยู่กับว่าใครจะออกมายอมรับความจริงก่อนนั่นเองแต่ผมเชื่อ นี่มันคือความจริงที่สุดของที่สุดแล้ว ผมจะดูว่าคนพวกนั้นจะอยู่ยังไง มันจะดิ้นให้ตายไปเลยไหม ผมเชื่อว่ามันอยู่ไม่สุขหรอก และได้ข่าวว่ามีใครบางคน ออกมาพูดเรื่องราวที่มันเป็นไปในทางที่ดี หรือบอกจุดตกหรืออะไรหลายๆอย่างที่มันเป็นความจริงที่มันขัดแย้งกับเรื่องที่คนบนเรือพูดขึ้นมานั่นเอง เอาไว้คลิปหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังใหม่ และผมก็ยืนยันเหมือนเดิมว่านี่คือความจริงว่าภาพนี้ ตัดต่อ ล้าน% นะครับคำยืนยันจากผมนี้ผมพูดมันมานานแล้ว แล้วก็ยังจะยืนยันต่อไป เพราะผมเชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นบนเรือมันคือเรื่องโกหก ทั้งนั้นครับ ภาพนี้ชัดพอไหมอีผีเปรต เมื่อวานนะครับมีคนเข้ามาป่วนในห้องผม บอกว่าข้อมูลที่พูดคำว่าภาพนั้นเป็นภาพตัดต่อเป็นข้อมูลเท็จเอามาพูดได้ไงมันไม่เป็นความจะมาเล่าถึงเรื่องภาพตัดต่อให้ฟัง ว่ามันเป็นข้อมูลจริงหรือมันเป็นข้อมูลเท็จนั่นเอง ก่อนอื่นก็จะเล่าว่าเมื่อวานผมไลฟ์อยู่นะครับก็จะมี ผมใช้คำว่าอีตาเหลือกผีเปรตแล้วกัน เพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่ามันเป็นใคร มันเข้ามาในห้องผมแล้วมันก็บอกว่าเนี่ยข้อมูลเนี้ยมันเป็นเท็จเอาข้อมูลที่ไม่จริง เอาข้อมูลที่ไม่จริงมาพูดได้ยังไง จะยืนยันได้ไงว่าข้อมูลนั้นมันเป็นเรื่องจริงถ้าเอาข้อมูลที่ เป็นเท็จมาพูดอ่ะระวังจะโดนฟ้องนะ อ่ะ เมื่อวานเขาบอกว่าข้อมูลที่เป็นเท็จใช่ไหม มันไม่เป็นเรื่องจริง อ่ะภาพนี้ทั้งหมด เขาตรวจสอบแล้วนะครับ ผลออกมาแล้วว่าใช้ Photoshop ตัดต่อแล้วผมยังรู้เลยว่า Photoshop ที่ใช้เนี่ยเวอร์ชันไหน เวอร์ชัน 3.0 อีผีเปรตตาเหลือก กรุณาดูคลิปนี้ด้วยนะ นี่ ผมไม่จำเป็นต้องพูดด้วยผลสอบออกแล้วเป็น Photoshop ตัดต่อเขายังแถลงออกรายการเลยเอาพูดง่ายๆคือดินพลาน ตาเหลือก อยู่ยาก หาเอาตัวเองให้รอดก่อน อย่าทำเป็นหมาถูกน้ำร้อนลวก เข้ามาในห้องมัน คือมันเข้ามาในห้องผมแล้วมันก็ป่วน มาพูดนู่นพูดนี่ยาวเลย ผมก็แคปไว้บางส่วน แคปไว้เสร็จแล้วปุ๊บ ผมก็เอาข้อความ แล้วก็ แคปไปแคปผมแคปไปสักแป๊บนึงมันก็พูดไม่จบเลย ผมก็พยายามตอบด้วยเหตุผลด้วยความใจเย็นนะไม่ได้ด่าไม่อะไรบอกความจริงก็คือความจริง มันจะเป็น Photoshop จะมันจะตัดต่อหรือไม่อ่ะคุณเองรู้อยู่แล้วผมไม่ต้องตอบหรอก คุณเองก็รู้ว่ามันตัดต่อไม่ตัดต่อข้อความมันจะเป็นจริงหรือไม่ ผมไม่ต้องตัดสินหรอกเดี๋ยวศาลจะตัดสินเอง รอศาลตัดสินได้เลยประมาณนั้นแล้วมันก็ขู่ว่าเนี่ยถ้าเอาข้อมูลไม่จริงมาพูดนะรอรับหมายศาลได้เลยเดี๋ยวจะฟ้องทุยนี่ไง พี่อาจออกมายืนยันชัดเจนนี่ไงว่าผลตรวจสอบออกแล้ว Photoshop ตัดต่อ ชัดพอไหม อีหน้ากระด้ง โถ่เอ้ย ไม่อยาก จริงๆไม่อยากต่อล้อต่อเถียงนะ ไม่อยากต่อล้อต่อเถียงกับพวกเสพยามันรู้สึก มันไม่มีสติสัมปชัญญะ เดี๋ยวผมจะแคป ไอ้ข้อมูลที่แคปที่มันเข้ามาป่วน ให้ฟังให้ดูเดี๋ยวจะเอาขึ้นในเนี้ย เอาขึ้นในช่องเนี้ยเป็นอันเล็กๆนะครับเดี๋ยวจะมาขึ้นให้ อันนี้พี่อาจยืนยันมาแล้วชัดเจนนะครับว่าผลตรวจสอบภาพบนเรือนี้เป็นภาพตัดต่อซึ่งผมเองเนี่ยเคยยกหน้าตัวอย่างของโมภาพหนึ่งนะครับที่เขากอดเล่นอยู่กับโมอามีนาที่งานวันเกิดคุณเอนะครับที่บ้านคุณเอ ผมดูแล้วสรีระการโครงหน้าตรงเนี้ยมันคล้ายๆภาพนี้ผมก็เลยเอามาทำคลิปครั้งหนึ่งแล้วถ้าย้อนไปดูจะเจอว่าหน้าเนี้ยใช่ แต่ผมไม่ได้บอกว่าตอนนั้นมันตัดต่อนะผมกำลังจะหาข้อมูลว่า ภาพไหนที่มันเอามาตัดต่อแต่ตอนเนี้ยไม่ว่าจะเป็นตรงใต้คอที่มีกระเดือกมีการถมดำที่มันเลยคอเข้าไปแล้วตรงผมต่างๆที่รอยต่อระหว่างหัวต่อหัว ที่มีการถมดำเยอะๆจริงๆมันจะต้องมีช่องว่างเลยแต่นี่มันถมดำปิดหมดเลย มันก็ชัดเจนมันคือภาพตัดต่อรับไม่ได้ละสิกลัวความผิดไงก็เลยไปขู่ช่องนั้นช่องนี้เขาเต็มไปหมดโถเอ้ยตาเหลือกผีเป็ด รอกรรมเถอะ รอกรรมเถอะ ช่วงนี้ของมันไม่เข้ามากรุงเทพไงมันโดนสกัดจับอยู่ชานเมืองไงก็เลยแบบของขาดไม่พอก็เลยอาละวาด ประมาณนั้น ไม่รู้ว่าไปช่องใครบ้างเมื่อคืนมันมาช่องผมแล้ว อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังเพื่อตอกย้ำอีกทีว่าผมบอกว่าภาพตัดต่อได้ไงชัดพอหรือยังเนี่ย ผลตรวจสอบออกแล้ว Photoshop ตัดต่อฮะอินรก อินรกส่งมาเกิด Just best ชัดเจนพอนะ พี่อาจเขาออกมาชี้แจงอธิบายมาแล้วนะเขาใช้ Photoshop ตัดต่อนะจ๊ะ นะจ๊ะอิน่าเป็ด แค่นี้นะ ผมมิสเตอร์โตสวัสดีครับ